ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ อีกหนึ่งที่ผมชื่นชอบ ก็คือนกเขาใหญ่นะครับ การเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้จะมาให้ดู นกเขามงคลนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่าง ราหูอมจันทร์ครับ หรือดาวล้อมเดือนนะครับ จัดเป็นนกเขามงคลนะครับ ที่ให้โชคลาภ บ้านร่มเย็นเป็นสุขนะครับ คือจะมีขนด่างหนึ่งเส้นนะครับ บนไหล่ปีกซ้ายนะครับ ตัวนี้นกต่อผมนะครับ หนึ่งกุก นานๆหลิ่วทีหนึ่งนะครับ หลิ่วแกมกุกนะครับ หัวถลอกนะครับ เพราะว่า กระโดด พะเนียดนะครับ นกกระปูดเข้า ก็เลยหัวถลอก จัดเป็นนกเขามงคลนะครับ ที่น่าเลี้ยงนะครับ